โอ้มาได้เนาะบัดนี้เฮามื้อนี้
โอ้สวัสดีครับผม มาเก็บอีปูพี่น้อง น้าอายเพิ่นกำลัง
โอ้หน้า พอลุงจ้ะ
ปั่น พอดีอยู่ไกลหม่องสิเบ็ดพี่น้องก็เลย มาเก็บอีปูพี่น้อง
พอลุงว่าอีปูหลายเนาะ
พูดเลย
จ้ะ โอ้ได้3-4ตัวเลยจ้ะข้าวเดียวโอ้เฮาจกเอาน้ำจากใดมาเนี่ย
นี่เนี่ย
ตัวน้ำหูติมันอยู่ข้างคันแท้จ้ะ
หูมันดิ เดี๋ยว โจกเอา เส้นเล็กว่าโจกเอาว่าซั่น
<laughs>
มางกระแท้เลยเฮา
มาคันแท้เพิ่นได้เพิ่นดาวเด้ <laughs>
มาจะอยู่บนเรือพี่น้องเบิ่ง มันอยู่หูละ3-4ตัวบ่ได้พี่น้อง
โอ้อีหลีจ้ะนั่นเห็นบ่
นี่ นี่
โอ้
นี่3ตัว 4 ตัวบ่ได้
แม่นหมางคันแท้เพิ่นเลยเนาะ
มางเลย
ถมขึ้นให้เพิ่นนี่ล่ะ
บ่ถมแล้วอยากถมหมดตัว
<laughs>
เดี๋ยว ตัวนี้
โอ้หลายตัวอยู่จ้ะ
ได้3ตัว หูหนึ่งหลายตัว
โอ้เสียนบดก็ได้ว่ะถม
เอาเสียนเล็กหวัดดีพี่พี่น้องไหม
โอ้หวัดดีแม่เสียนเล็กโอ้หวัดดีคร
โอ้ลืมเท่านไหมั
บ
พูดเสียนบดอ่ะ
เสียนบดอยากอายอยากอายหุ่นแล่นนี้แล้วจ้ะ เด็กน้อยขี้อาย
โจกเอาพี่น้อง เราบอกว่าโจกได้เลยว่าซั่น หูหนึ่ง มันเข่าท่อนพี่น้อง
โอ้เป็นตะมันอยู่เนาะ
อนุญาตจก
ถม <laughs>
สวมไป พี่น้องติดตามนะเสียนเล็กได้ปะ
กองกวนใส่กัน ทับกัน มันเด้ตัวน้อยก็เอาเลยเด้อ มันแม่ตัวน้อยเอาให้แน่นั่นน่ะนั่นแน่เออไปกินกับตำบักหุ่งสุดยอดเลยตอนนั้นน่ะ
เนี่ย โอ้ ตัวน้อยมาตกนี่รู้เสียนบด เสียนเหล็ก
ถึงบ่เล็กระวังงูเด้อลูก โอ้ได้อีหลีจ้ะ
พี่น้อง ตัวนึงตัวน้อย
เฮ้
นั่น
จับให้แน่เห็นป่ะ
บดไปเนาะ
เล็กมาจับตัวนี้ให้แม่ดูเล็ก เห็นไหมนั่นจะไปเหยียบเขาเพิ่นนะลูกนั่นเห็นป่ะตัวน้อยนั่น เออนั่นแหละไปกินกับส้มตำ
นั่นอีกตัวนึง สองตัว เลียลงกันแท้พี่น้อง
ตัวน้อยจะไปกินกับตำบักหุ่ง เออเห็ดอีปูไตพอดีเลย
นั่นอีกตัวนึง
นั่นจ้ะ
พอดีปูน้อยกินกับส้มตำพี่น้อง
เหยียบเขาเพิ่นเด้อ <laughs> เพิ่นสิว่า โอ้เสี้ยนบดก็ได้คือกันเสี้ยนบดอ่ะ <laughs>
มันหลายอยู่ดิ นั่นตัวนี้
ข้าวเดียวได้หลายตัวแล้วจ้ะ
เอา เบยไป <laughs> ขึ้นแน่นอนเถอะวะ โอ้ตัว
โจกปิดให้เพิ่นนี่เด้อ อย่าไปเหยียบเขาเพิ่นเด้อ ว่าเขาพี่น้องเจ้าของบ่ได้เด้
นั่น นี่นี่นี่
ไหนละอ้วนไหนละอ้วนเอ
นี่ ได้อีกแล้ว
อ ไหนบด สองตัวเลยบดอ่ะ
จกออกมาในหูใหม่ๆเลย
เออเฮ้ย
โอ้
พูดอ่ะ
โอ้เป็นตะมันอยู่จ้ะเป็นตะมันอยู่
ตัวหน่อยมันครับ แต่ตัวใหญ่ประมาณ
เดี๋ยวตัวน้อยมันดิ
ตัวน้อยมัน
ว่า
แต่ตัวใหญ่ประมาณ
หาไปเรื่อยจ้ะ
ตัวกล้ามันได้ตายสูง
น้ำขางคันแท้จ้ะ
ปัน
วานเขาไม่ไหมจ้ะหัวตะวานเขา
เตียงน้ำบอกพี่น้องมันอยู่ ลูกขาง
ได้อีกแล้ว
ก็โบดขึ้นหมานเถอะวะ โบดขึ้นหมานเถอะวะ
เนี่ยต้องไปหมองต้นข้าวสาใช่เพียบเลย
เหยียบเลยเห็นบ่
มีแต่ตัวใหญ่ๆ ก็มีตัวหน่อยๆคือมองนี่ดอก
ตัวนี้จุกบ่ได้วะมือไง
บ่กลับ
โบดเขา
จับเขาเสียบทพี่น้องเสียบท เล่นเล็กวางเลย ตกแล้ว
นี่เด้
น่ะ
โอ้โบดหมานเว้ย ก้าวเถอะวะ
เพื่อนไปแม่
มันจะอยู่น้ำขางคันแท้จ้ะเป็นหู
บ่ได้ มีบอลมาเปิดมองนี้เต็ม
เนี่ย
เด็กตัว
เลย
นี่
น้อยๆ
สองตัวแล้ว มึงเด้อทางคุกทางคุก
เตรียมเลยเตรียมเลย
นี่มึงเหรอ
โอ้ยครับ เอาที่ปวกจากงานนะพี่น้อง
อุ๊ย
เจ็บ
ถ้าสั่นมันก็กัดเข่าแล้วบาดนี้
อ๋อ
โอ้ โอ้
มันมาปล่อยมันมาปล่อย
โอ้ มัน
ยายสาม
โอ้เก่งเถอะวะ โอ้มีแต่คนเก่งๆหาเก่งหาเก่ง บดจะไปเหยียบเขาแม่ละบด
ยายเหยียบเขา มือแรกอะมันสิออกมาจากหัว มันสิออกมาหากินเขา
มือแรกแห่งสิคัก
ทางเดียวลงมาได้
แม่น
หลายอีหลีพี่น้อง
มันเป็นบ่วานเขาเนาะ
หลาย
ลองเอาน้ำหุ่นตาย
อ๋อที่ปูน้อยก็หลายจังไหนมันจะบ่กัดเขาคักกว่านี้เลย
ตัวซ้ำใดแล้วอีปูน้อย ใส่
ตัวนิ้วก้อย
<laughs> แต่ยังวันนิ้วก้อยแล้วน้อยๆเอาว่า
หลาย
เอาไปแกะได้บ่เล็ก โอ้ได้อีหลีจ้ะ จกน้ำหู <laughs>
ลูกหลานก็บ่จะกลับบ้านพี่น้อง กำลังมวน
เพื่อนนี่ อีจ้า
โอ้เสียนบวชหมานเว้ย เอ้าเล็กกับหมาน
ที่นี่ยังไม่เกี่ยวเลย
จ้ะ ตัวงามๆจ้ะพองามๆรุ่นงามๆ โอ้ยหนยามมันนั่นคือกัดเขาดีเนาะ
บ๊ายบาย
คนกวนมันไตออก ไตออกน้ำทาง รุ่น <laughs> พากันมางกันแท้เพิ่นเหรอจ้ะ
สาธุ
จ้ะ
หูหนึ่งหูหนึ่งบ่หน่อยเนาะ
จ้ะถ้าได้รู้ล่ะ
ฮะ
ถ้าได้รู้ล่ะ
ถ้าหนูก็ เอาหนูเลยอ่ะ
<laughs>
ตัวละตัวนึงคือเห็นแนวๆอยู่
ตัวงามๆอันนี้ตายแล้ว
เนี่ย เห็นบ่นี่
อันนี้ก็ตาย
เสียที่หมู
เดี๋ยว
อ๋อ
เสียที่หมูไปใช้
เหยียบเขาเจ้าของแม่บด
โอ้ยตัวนั้นมันน้อยโพดหำ เห็นว่า
ส่งออกมาเลย
นี่เขามันออกเบิดวันเต็มที่ไปกัดเขาสิเบิด
ทำไรว่าสันบดว่า
ตกหรอ
มันกัดเขา
แย่ปั่นไหม แต่หน้าผมบอกลายตอนปั่นหน้าเจอแล้ว เจอแล้ว วุบวุบตัวบุกน้อย
โอ้ยเอาเสือไปสิตม
มันหลายอีว่ะ
หลายอีหลีจ้ะ
ได้อีกแล้วมันอยู่ อันนี้มือมันนี้มือ
เรียกรถมันดีเรื่องรถ มันเห็นมัน ตายไป
บ่ทัน
จะลงไปเหยียบเขาแม่ล่ะ มันสิบ่เกิด
มีแต่หูมัน
อุ้ยปูสุดยอดเลย
บ่ต้องกวนพี่น้อง เอาตาดีใช่ปะ ยี่หาเอา
เปิดซีเบ็ดไว้ในคอกหมูตัวนี้กิน เอ้ยไปเร็วไปเร็ว
บรรยากาศยามแลงแล้วจ้ะ4 โมงสิ5 โมงแลงแล้วจ้ะ
อุ๊บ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 
เขียดอีโม
ตัวน้อย
<laughs> ฝาก
ให้ไปตลอด
โอ้ ท่าทางก็สิเอายากกว่าเขาแท้ ฮะ
ตกลัดเอาเนาะ นั่น เห็นบ่
นี่ได้อีกแล้ว
ตัวน้อยหลาย
ปูน้อยหลายอีหลีจ้ะ
บ่วิ่ง
เดี๋ยวเส้นเล็กเลย
นี่เด้ตามมาแค่นี้สิลง อุ้ยเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ป้านี่ดี
จังเลย เอาได้เส้นบดเลยนะ ตัวน้อยหลายหลาย
ได้ปะ <laughs>
กามหัก
รุ่นรุ่นรุ่น <laughs> เออได้อีหลี
นี่อย่างญาติเสียนบวชครับ
เอา ปิดหูไว้พร้อมเออมันจัง
เนี่ย
บ่
เปลี่ยนกรรมเลยญาติเสียนบวชอ่ะพูดอ่ะ
เออ ตัวพองามๆจ้ะ
หยาดไปบ่หยาด
เอ้า
เส้นบัว
หน้าแซนโบด
โอ้หูนี่แม่เสียนบวช เฮ็ดไหนจังสิได้
พี่อ่ะพี่อ่ะ
พูดละแล่ลงน้ำโอ้โห แม่หูบักงี้แม่ เฮ็ดไหนวะ
พี่ไม่ใครกันนะ
ป้าดตัวน้อยๆแม่จะเบิ่ง ตัวน้อยแม่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ป้าด
คน
ยามมันนั่นพี่กัดเขาคักอยู่
มันดีเลยแล้วเขา
นั่นมันไง เราไปยี่มือ เก่งเลย เฮ้ยพี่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  โอ้โห โอ้ย
ถึกใจบวชคักปานหยังเล่นขี้ตมเนี่ยเห็นบ่
ไปแล้ว
หลายถึงข้าวเดียวจ้ะ
ได้ปะ
ได้บ่น้อยแล้วข้าวเดียว
โอ้ใส่อันนี้พอดีใส่ต้มตำ
ได้
จัง
เฮ้ย
เอา
เอ้า
หลุดซ้ำ
ตัวน้อยๆนี่เต็มสาย
บวชจะลงไปเหยียบเขาแม่ ตาซักสีดาว
คิดว่าเขาจะคล้องซะแล้วล่ะเนาะ ฟาดหูนี่เนี่ย
พูดอะไร
ใส่
เฮ้ย
โอ้จะได้ตกใจ
เล็ก มาเข้าไปเลย ไม่ได้หูมันเลย นี่นี่นี่
มันหนีบดิ ว่าท่านนี่ปูนี่
อย่าหล่อแหลมันเนาะเด้
เอาจกจกจก
นี่เดี๋ยวเล็กกูเห็นกัน
จกรัดจกรัด กูหนึ่งจกรัด ไอ้หนึ่งจกรัดไอ้หนึ่งอื้อ เห็นไหม คิดว่าเขาจะคว้างเนาะลกไปยำคักเนาะ
บีหลุด
โอ้รุ่นครับรุ่นน้ำเส้นเล็กกับตัวใหญ่ตัวน้อย เนี่ยมึงหนีบมือกูตีว่า
ความงามแต่ความงาม ดองกับตำบักหุ่ง
เนี่ยมันอยู่แต่เสียนบดนี่
อยู่แล้วนี่
นี่แหละมันอยู่น้ำยางแต่ตัวเลยเหรอ
เด้
นี่เด้ นั่นน่ะ
นี่อู้ยตัวน้อยแม่หลายอีหลีนะรุ่นนี้จะหลายนี่ รุ่นนี้งอมแงมงอมแงมนี่
นั่น
พูดล่ะ หลายคัก อีกไล่เสียงรถจังหน่อยเด้อจ้ะ
เห็นเส้นบนนี่ เส้นบนอยู่แต่น้าด้วยหูนี่
อยู่ไกลทาง
แย่อยู่กัน เฮ็ดเป็นไงวะขามันนี่
ไปเหนียว
เห็นขามันอยู่นี่
หน้าบัว เอาคู่บักเล็กไปสิไปเอาได้
นี่ นี่
เพีย หอดเพีย เลิกบ่ เลิกบ่ เอาสูงมองนี้ละ
เอาฟังทางนี้คือบ่หาบ่มีติฟังทางนี้
ไปไหน
ฮะ
กำลังมันทางนี้
<laughs> ฟังนี้บ่มีติ
เมื่อตัวบักไง
คือเพิ่นญาติจะฟังเดียวกัน
บรรยากาศตอนแรกๆพี่น้อง
ดูว่าหูนี้ไปเอ๊ะเน็กเจอหูบักไงตัวบักนี้เอาไป
โอ้ เอาโจกโจก
เอา
เสียนโจกอ่ะ
มีอีกบ่
ได้หมด
หลาย
ข้าจุดชื่อ
เฮีย
จ้ะ หลายอีหลีจ้ะ
บอก
หลายครับ
ว่ามันสิลงมา
หลาย
แตกบึ้มๆเลย เฮียน้ำขาน้ำเทีย
พี่น้อง
เป็น
ตัวน้อยๆก็หลาย
ที่บอกว่ามัน
หอยก็หลาย คุณ
มึง บอกเปิดร้าน
มูนเบิดละเขา
เล็กพี่
เฮียพาดหูมัน
วันพี่
มาดู มีแต่แนวเดียวเฮ็ดเลยวะ เพิ่นบอกว่าจกรัดว่าซั่น
เพิ่นบอกเอาแนวมาอันเสียบรัดคือเฮาอันเสียบรัดจิปม
ตัวเดียว
นี่รัดแล้วนี่ ตัวนี้ได้บ่
เพิ่นว่า มันจะติดไตออกมาว่าซั่น
อุ้ย
นั่นนะ
นั่นไหนเนาะจ้ะพี่น้อง
ที่บวชตัวกูจับอีกกลม
นั่นพุ่นตัวพุ่นออกไปแล้ว
ในตัวใหญ่ตัวนี้
นี่ นั่น
นั่นเด้อมีบ่จ้ะ
ปั๊บมา
ตัวนึงแล่นลงน้ำแล้ว
ตาหนู
แม่นบ่ฮะ
พวดจับกี่ตัวเสือกได้อันตัวม่วง
เอาตัวม่วงมาเลย
เริ่มเลย
อีปูตัวม่วง
ตัวใหญ่แหละ
แม่ลงน้ำกึ่งงุ้มบ่ล่ะพี่น้อง
ตกเข้ามาแล้ว
ปาด
เห็นคือเพิ่นว่าบอกเอาไม้มาเสียบเด้
เอาวะ
ตัวลุงเราบอกเอาไม้มาเสียบรัดแล้วว่า
ตัวใหญ่
ฮะ ตัวนี้แล้วลงน้ำ เห็นบ่
นี่ไปร้านผู้หนีทั้งเย็น
เดี๋ยวเสียบรัดกัน
แต่ดู นี่ไหม
ม้วนแล้วม้วนแล้วบัด
อ่ะวู้
บอด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เบิ่ง
นี่ไม่รู้
ตัวมาอาบเสือตาหนูพร้อม
เอวหูนั่น
ม้วนม้วนพี่น้อง
สองเสือ
คุบเขาเลยเด้อบ่า ยกรัดพี่น้อง
ตัวนี้ก็สนุก
นั่นนั่นนั่น
นั่นน่ะ
ได้ สวัสดีนะครับ
เห็นปะ
บ่อุ้ยตัวใหญ่จ้ะเสียเหล็กได้ตัวใหญ่
เหมือนเราเด็ก เหมือนเราเป็นเด็กหน่อยเลย เด็กน้อยเล่นตมกันนะครับ
นี่ จกรัด แตนขึ้นมานี่
นั่น
โอ้
จกในหูหนึ่ง จกรัดทั้งใต้เส้นบด เนี่ยจกรัดทั้งนั้น เนี่ยจกรัดทั้ง
พัดไม่สามหูข้างไหนครับ
นี่จกทั้งถึงมา จกทะลุลงมา
เอ็กนี่
อันนั้นเอาแล้วตัวนั้นเอาแล้ว
เสียบมือเข้ามา โอ้ย เขาเบื่อนเสียบดอกแบบนั้น
โหโจกรัดเลย หลายอยู่หลายอยู่
เฮ้ยพี่
จกลัดจกลัด โอ้โหโห
โอ้หลายจ้ะอยู่น้ำปลาหยาเนาะมันขึ้นมาส่วน
มือตาอันนี้หูใหญ่อยู่
เนี่ยอยู่ดิ
หูใหญ่อยู่
โชคเลยวะ
ยันกระแทกเงียกันท่าน
แท้หมุนตะสักดาเฮาแท้ๆล่ะ
บ่เป็นหยังแล้วว่าปราบบ่ลงไปเหยียบเขาไหล เขามันสิบ่เกิด
พี่ดิ โอ้ย
นี่ตัวนึงโอ้
หลานเจ้าของหน้าเหยียบตะเขาจ้ะ
มากับเจ้าทินนี่พี่น้อง โอ้
ขอนแก่น
ได้บ่เด็ก บ่ได้ก็ปิดไว้ มันหูใหญ่ มันเลิก
สุดแล้ว อย่างนี้ก็ไม่เอา
ยึบเนี่ย
เร็ว
ยึบเนี่ย เหี้ย
เฮีย
นี่ตัวใหญ่จะเอาลงจะเหยียบตะเขาเนาะไอ้นี่แม่ เออ พอกอบสีด้าได้บัดนี้ แต่ซักบ่ได้
โอ้กบนะ แบบนี้
เห็นหัวมันแล้วเห็นตัวแล้วก็จกลัด
เหยียบแล้วปั๊บเนาะ
สองมือไป
มันอยู่น้ำกองหยา
มันหลายนี่
หามือไป
พี่น้องครับเบิ้งผมสิจกลัดมันนั่น
ไปเร็ว
เห็นบ่นั่น
ขึ้นมาแล้วจ้ะ
เร็ว
นี่ตัวนึงแม่ จับก่อน
นี่ จกลัดพี่น้อง
ล้างหมักล้าง
มันจะขึ้นมาสิ
มันสิขึ้นมาเหยียบลัดบ่เป็นจกลัด
เหยียบลัดบักไง
เออได้หูใหญ่กับตัวใหญ่จ้ะ
ก็พีเบิ่งหม่องใดมี เขาก็จกลัด
ผูกเข้าแล้ว <laughs> ข้านแล้วคน ปวดเอว
เห็นขาป่ะ
นี่เราได้สาม
เห็นขาป่ะ นี่ป่ะเห็นขาป่ะ
ไม่เห็น
ถ้าเห็นขาจกลัด
ล่าสุดอีปูหนีบหำเห็นปะ
อ่า
หนีบหำมือหนีบมือ
ได้ อ๋อ ตามบักนี่
ยาลอกจกเบิง
<laughs> บ่แล้วมือใหญ่เนาะ <laughs> เอาแม่บด
นี่ดิเห็นแต่กะ
เอามันหนีบติดมือมาเลย
นั่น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 
สิให้
เอามันหนีบติดมือมาเลยบด
อุ้ยมันซื้อ เอาเลยดิ
ไปสิไปกาละคู่พระ
หนีบติดมือมาเลย
บัวมันเก็บเลย
โอ้บ่เก็บดอก
ก็มีถุงมือกาอยู่
นี่เด้ เย้ดิกัน มีคนนึงอ้านั่นนั่นนั่น
แม่ยาเบิ่งเพีย
เฮ้ย เลือดออกเลยจ้ะ <laughs> หนีบเส้นเล็กเลือดออกเลย <laughs> อีปูหนีบมืออีปูหนีบมือเลือดออก <laughs> เบิ่งเบิ่งอย่าแม่งได้หนึ่งแผลแล้วเดี๋ยวแอนตาซิน จ่ายป่ะเนี่ย
แอตตาซิน
ได้บ่บอดเด้อนี่
ไม่รับเย็บ
โอ้ยจกจกจกเร็วเร็วมันสิลักหนี
เอาให้ได้ มันตัดหัวมันสุดแล้วนี่
เห็นตัวมันบ่บัดนี้
เห็นอยู่นี่นี่นี่
จกเลย
ให้มันหนีบติดมือขึ้นมาเลย
ให้มันหนีบติดมือมาเลยแหม่
เอ้ยตัวเรากำลังเออนั่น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 
ให้มันหนีบติดมือขึ้นมาเลยตัวอ่อนตอนขึ้นมาตัว
มาเร็ว
ให้มันหนีบติดมือขึ้นไปเลย โอ้บักไงบักไง
อุ้ยอุ้ยอเล็ก
เตี้ย
โอ้นี่ตัวนี้แหละจ้ะมันหนีบมืออันเล็กอ่ะเห็นปะเห็นปะเล็ก
เฮีย เป็นไง
ตัว
แม่นะ
เตี้ย
นี้แหละจ้ะ
กำ
หนีบหูเสี้ยนเล็กมึงต้อง
ผลสุดท้ายเป็นย่ายจับได้เลยแบบนี้ นั่นเห็นปะ <laughs> สองคนเจอหนีบเลยจ้ะ
ตัวนี้โหดที่สุดในแฝงแล้ว ผมไม่
สองเสือโดน
โอ้เลียดเต้นไหม
เลือดออกเลยยังไง
เดี๋ยวไปใส่ยา
เลียดปูว่าแม่นเลียดผม
เอฟเฟล
เดี๋ยว
<laughs> นี่จ้ะผลสรุป
สรุป
ได้หลายอยู่เด้อจ้ะข้าวเดียว
เดียวพี่น้อง
พ่ออัน30 นาทีซ้ำจับซอยกัน
ปวดเดียวพี่น้อง
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วก็สิพาลูกพาหลานไปล้างเนื้อล้างตัวเมื่อยไป
เมื่อยไปเล็ก เมื่อยไปบด
เมื่อยแล้วครับ
แต่ยายถือผู้ทางน้ำกลนยายยังเมื่อยเด้
กะบัดนี้เขาสิพาลูกพาหลานเขาไปล้างกิ้งล้างตัวกลับบ้านครับมันค่ำพอดีแล้ว
อาบน้ำอาบท่า ทำแล้วจ้ะ
ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนเด้อครับความเจ็บอย่าได้ความไข้จะมี ผู้ใดเหตุงานก็ให้เจริญเจริญพี่น้องสำหรับผู้ใดเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยสุขสุขคนครับสำหรับมื้อนี้ทีมงานอีสาน 100% ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า